แจ็คหม่าพูดเอาไว้ถ้ามีลิงอยู่หนึ่งตัวเอาเงินกับกล้วยมาวางไว้ลิงจะเลือกอะไร ลิงก็เลือกกล้วยเพราะลิงไม่รู้ว่าเงินเนี่ยไปซื้อกล้วยได้เยอะนะครับถ้าเอาเงินกับสุขภาพมาวางหน้ามนุษย์เขาเปรียบเทียบอย่างนั้นนะเคยหมอพูดนะคนส่วนใหญ่มักจะเลือกเงินเพราะคิดว่าเงินเนี่ยนำมามาทุกอย่าง โดยที่ลืมไปว่าสุขภาพต่างหากที่นำมาซึ่งความสำเร็จทั้งหมดที่เราอยากจะได้เราทำทุกอย่างที่เราฝันได้ไหมถ้าเราป่วยนี่คือสิ่งที่สำหรับหมอเนี่ยน่าชื่นชมไม่เกี่ยวกับเงินทองเกี่ยวกับสุขภาพนะครับเลยเป็นคำที่หมอมักจะพูดอยู่เสมอว่า health bring wealth คนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยเราไม่เก่งทุกเรื่องมันก็เหมือนกันว่าหมอเป็นแพทย์นะครับหมอไม่เชี่ยวชาญเรื่องการลงทุนหมอไม่เชี่ยวชาญเรื่องการเงินหมอก็ต้องมีที่ปรึกษาทางการเงินที่ปัจจุบันเขาเรียก wealth management มาช่วยคิดช่วยแทนนะครับ สุขภาพในในปัจจุบันเองไม่มีที่ปรึกษา ครับกลายเป็นคนเราป่วยแล้วก็ไปหาหมอทำไมคุณดูแลเรื่องกฎหมายทำไมคุณดูแลเรื่องการเงินกันแล้วไม่คุณไม่ดูสุขภาพกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะมี health management หรือคุณควรจะหาคนที่ชี้นำว่าทำอย่างไรให้สุขภาพกายก็ดีสุขภาพจิตก็ดีดีขึ้นกว่าเดิม การจะมีสุขภาพที่ดีเนี่ยไม่ได้แปลว่าตอนนี้ดีแล้ววันพรุ่งนี้จะดีมะรืนจะดีแต่ณปัจจุบันเรายังแก้ไขมันได้เราต้องเร่งทำหมอก็ต้องทำทุกอย่างที่หมอบอกคนไข้ไปหรือให้คำแนะนำประชาชนไปว่าผมเองก็เป็นคนที่ทำงานแบบพอเหมาะ ไม่มากเกินไม่น้อยเกินนะครับเป็นคนที่นอนเยอะ เพราะเชื่อว่าการนอนคือการซ่อมแซมร่างกายคนเราเวลาไปลงธุรกิจต้องไปกู้แบงค์ใช่ไหมคิดว่าเวลาเราใช้ร่างกายเราไปเยอะๆนี่เราไม่มีต้นทุนนะ เราใช้สมองไปเยอะทำงานหาเงินมาเยอะก็คือเซลล์สมองก็หายไปเยอะฮอร์โมนก็หายไปเยอะการนอนก็ไม่ดีนอนหลับก็ฝันหลับก็ไม่ลึกออกกำลังก็ไม่ไหวแรงก็น้อยแต่เรานึกว่าไม่เป็นไรมั้ง เพราะมันไม่ได้ป่วยนี่นั่นแหละต้นทุนนะครับใช้ไปเรื่อยๆแบบไม่เติมเลยมันก็หมดสุดท้ายก็ป่วย กว่าคนเราจะป่วยก็ต้องมีต้นเหตุ กว่ารถจะพังก็ต้องเกิดสนิมนะครับขึ้นอยู่กับว่าใครจะดีเทคหรือว่าตรวจสอบจุดบกพร่องได้เร็วที่สุดถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยผมร่วงและตามองไม่ชัดและเหนื่อยและล้าและแรงไม่มีและปวดหัวบ่อยและประจำเดือนมาไม่ตรงและสิวขึ้นเยอะและอ้วนขึ้นและร่างกายไม่ดีและคนเหล่านี้แหละจะเป็นคนที่รวยสุขภาพในอนาคตเพราะเรารู้ว่าสุขภาพสำคัญซื้อก็ไม่ได้หมอมีสุขภาพทำมาเป็นสิบสิบปีเราจะมาขอซื้อคิดว่าเท่าไหร่หมอจะขายไม่ขายอยู่แล้วมีหมื่นล้านมีพันล้านมีแสนล้าน คนคนหนึ่งมีเงินเยอะมากสุขภาพไม่ดีบอกหมอแอมขอซื้อสุขภาพหน่อยพี่ให้หมดตัวเลยใครเขาจะขาย หมอมีความเชื่อแค่ว่าถ้าตราบใดหมอดูแลสุขภาพนี้ได้ดี แม้ว่าวันหนึ่งเงินจะหมดไป เราก็หาใหม่ได้ กลับกันเรามีเงินมีสมบัติเยอะมาก แล้วสุขภาพไม่ดี เราจะไปใช้ทำอะไรนะครับ เราใช้ทำอะไรเราก็ไม่ happy เพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญของการดูแลสุขภาพว่าหลายอย่างในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเข้าถึงเราไม่ต้องไปหอสมุดแห่งชาติ เราไม่ต้องไปห้องสมุดโรงเรียนแล้วเราสามารถ search ได้ ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมีทั้งจริงและไม่จริง แต่นี่คือความสนุกว่าเราก็ต้องอ่านดูวิเคราะห์และกลับมาใช้กับตัวเอง อะไรที่เราคิดว่าดีและเป็นตัวจริง ๆ ที่ไม่ใช่อ่านแต่เขาเขียนมาเนี่ยนั่นคือความสำคัญที่สุด หมอถึงเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ใช่อ่านแต่ตำรามาอย่างเดียว หมอเนี่ยมีคนไข้อยู่เยอะ หมอถึงเอาความสำเร็จของคนไข้ที่เขามีสุขภาพดีอายุยืนยาว กลับมาเล่าให้ฟัง บางอย่างในตำราเขียนว่าดีเอามาทำจริงไม่ไหวก็มีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวสำคัญว่าคนไข้หรืออาจารย์ใหญ่สำหรับพวกหมอเขาเรียกอาจารย์ใหญ่ อาจารย์ใหญ่เมื่อก่อนคือผ่าศพอาจารย์ใหญ่เดี๋ยวนี้คือคนไข้คือคุณครูของเรานะครับ เมื่อไหร่ที่เรามีคุณครูมาสอนเราว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเราก็เอาความรู้เหล่านี้กลับมาแชร์สู่ประชาชนได้ ก็จะทำแบบนี้ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจะช่วยคนได้สองคนห้าคนสิบคนกี่คนก็ตามแต่ แต่อยากจะเป็นคนคนหนึ่งที่มีส่วนช่วยในการผลักดันให้คนเรารักสุขภาพ และไม่ใช่มาป่วยแล้วก็มากินยาป่วยแล้วก็มารักษา ไม่มีใครอยากทำหรอก เราจะได้รู้ว่าวันหนึ่งเองเนี่ยแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยไม่ต้องเห็นโลงศพก็กลัวได้แล้ว